ก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดของมัลแวร์อันตราย ซึ่งวันนี้ทางกระทรวง DES แล้วก็สำนักงานความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือสกมชเนี่ยก็ได้ตรวจสอบมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็พบว่าตอนนี้มีอยู่ ถึง 200 กว่าแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีอันตรายปล่อยมัลแวร์ แล้วถ้าประชาชน โหลดเข้าไปในเครื่องนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะถูกดูดข้อมูลส่วนบุคคล ถูกแฮ็กเครื่องนะถูกรีโมทเข้ามาควบคุมมือถือของท่าน ซึ่งถ้ามีเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกโอนเงินออกไปนะที่เรียกว่าใช้แอปดูดเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังมัลแวร์อันตรายนะครับ อย่าโหลดเข้ามาในมือถือนะครับว่าถ้าพบอยู่ในมือถือท่านให้ลบออกนะครับว่าตอนนี้เราก็ได้ประสานกับทาง Play Store และ App Store ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ให้มีแอปเหล่านี้ให้ประชาชนโหลดเข้าไปนะครับ ก็แจ้งเตือนทุกท่านให้เข้าไปดูได้ใน Facebook Page ของกระทรวง DES หรือของสกมชนะครับ Cyber Security Agency ที่จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ SMS ปลอมนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้รับ SMS แล้วก็ SMS นี่ที่น่ากลัวคือสามารถปลอมชื่อคนส่งได้เช่นปลอมเป็นธนาคาร ปลอมเป็นบริษัทส่งพัสดุนะครับ แล้วเราจะเชื่อเลยว่าเป็นคนจริงๆ บริษัทจริงๆ ติดต่อเรามานะครับ และอาจจะขอให้เราไปกดลิงก์นะครับเข้าไปในแอปพลิเคชัน หรือในเว็บไซต์ซึ่งเป็นแอปหรือเว็บปลอมนะครับทำให้เราถูกดูดข้อมูล ถูกแฮ็กเครื่องและถูกโจมตีเข้ามา ทำให้เราสูญเสียเงินหรือสูญเสียสิ่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ให้ระวังนะครับ SMS ปลอมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะซึ่งสกมช ตอนนี้ก็รวบรวมรายชื่อแล้วนะครับ เราจะลังขอให้ บริษัทที่ทำการส่ง SMS ปลอมเหล่านี้หยุดทำธุรกรรมนะครับ ต้องประสานกับกสทช แล้วก็ ผู้ให้บริการมือถือนะครับ ทุกค่ายนะครับ การทำธุรกิจกับ bulk SMS ที่เป็นการปล่อยให้มีการปลอมชื่อนะครับ ซึ่งอันนี้ ถ้าทำสำเร็จก็จะไม่มี SMS ปลอมอีกนะครับ ที่สำคัญก็เป็นเรื่องการ add ไลน์อีกเช่นเดียวกันนะครับบางทีส่งไลน์มาก็เป็นไลน์ปลอมให้เราไป add นะครับเห็นชื่อเห็นรูปอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรือเป็นบริษัทหน่วยงานที่เรารู้จัก แต่เป็นไลน์ปลอมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเช่นเดียวกันอย่าไป add ไลน์อย่าไปคุยกับคนเหล่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาพูดคุยเข้ามา ส่งข้อความมาที่เป็นของที่ดีเกินจริง ได้ประโยชน์มากเกินควร เช่นอาจจะให้กู้เงิน 50,000 บาท ให้ขายสินค้าในราคาพิเศษถูกมากๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือหลอกว่าจะมีรายได้พิเศษให้เราถ้าเราไปทำงานกับเขาไปลงทุนกับเขา พวกนี้มันดีเกินจริงอย่างนี้นะคือจะเป็นมิจฉาชีพเข้ามานะครับ ผ่านช่องทางไลน์ปลอมหรือ SMS ปลอม ก็อย่าไปยุ่ง อย่าไปกดลิงก์อย่าไปให้ข้อมูลเด็ดขาดนะครับท่าน ถ้าจะติดต่อกับหน่วยงานใด ๆ ก็ตามนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์อยากให้ติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน ที่ท่านตรวจสอบแล้วเป็นแอปพลิเคชันจริงนะครับ หรือไปที่เว็บไซต์ของเขา ซึ่งเว็บไซต์ก็ต้องดูนะครับเป็นเว็บจริงนะครับ ก็ต้องเป็นเว็บที่ลงท้ายด้วย .th นะครับ th นี่คือ Thailand นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งอันนี้จะมีการตรวจสอบ ยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องแล้วก็เชื่อถือได้นะให้ดูที่แอปพลิเคชันที่ท่านคุ้นเคยและใช้งานอยู่ตรวจสอบแล้วนะครับ ให้ท่านติดต่อผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย .th เท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านในการใช้งาน